ความเดิมตอนที่แล้ว
ปาไปเลย ไปคาบมันนะจ๊ะ ครับไอ้เหรอวะเนี่ยหมามาแล้ว หมาทั้งสามพุ่งไปจะครับคาบจานในมือเจ้าหมาพร้อมแล้ว หมาวิ่งโอ้หมาวิ่งเร็วเลยพับพี่เพทามอ้าว หมาแดกครับหมาแดก หมากลับมาพุ่งพุ่งอย่างรวดเร็วหมาผีมากเลย หมาเอามืออัดหน้าแล้วคาบจานกลับมาอย่างรอ
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
กลับมาแล้วไม่ได้มานานมากผมจำไม่ได้ว่าระบบ game เป็นไงบ้างด้วยเพิ่มเพิ่มปุ่มใหม่เนาะแล้วก็ ดูระบบใหม่ๆเป็นหลักแหละแล้วก็จัดของเพิ่มเติมให้ดูของเด่นๆที่เกิดว่ามีเพิ่มมาใหม่น่าสนใจกว่าไป ยี่สิบเอ็ดวันแล้วผมตั้งใจว่าจะจบภายในสามสิบวันแหละที่ตั้งแต่ตั้งแต่แรกของเกมนี้ตั้งแต่ตอนเริ่มมาเดือนหนึ่งก็ทำได้ได้เนี่ยห้าดาวอย่างไวผมว่าจะได้งั้นจริงเนาะโอเคตามในเวลาในเกมนั่นเนี่ยนะครับผม ที่ยังขาดตอนนี้คือค่าพอใจกับค่าพัฒนาและปรับปรุงความปลอดภัยท้องถิ่นน่าจะไปสู้เรื่อยๆเนาะวันนี้มีของใหม่ safety barrier ได้ช่วยได้ปะแบบ barrier กันความปลอดภัยเนี่ยคงไม่เกี่ยวนะพวกนี้ไม่น่าเกี่ยวแต่แค่ ทำได้ก็ทำ มีมันหมื่นต้นๆเนาะโอเคที่ limit ของ rank ห้าดาว มีโอ้โหรถลิมูซีนโอ้โหรถยาว elegant นะเนี่ยไอ้พันห้านะคันนี้พันห้าเลย แล้วจะคงได้แหละถ้ามีของไอ้ก่อสร้างพอ ลิมูซีนคันยาวนะยาวเฟ้ยเลยลิมูซีนขาว ยาวจริงจังปลดล็อกอันใหม่ตึก host club แล็ปท็อป ไฟสีน้ำตาลข้างถนนนะโอเคไฟถนนตึกใหม่ host club นี่เนาะได้พันเก้าเนาะก็ได้ ตึกใหม่ก็จัดมาทำทำไว้เนาะโอเคสตาร์ทร้านสตาร์ทเลยเนาะเอาทั้งยี่ห้อเนาะโอเคขอยืมมาเลยเนาะผมจากเพื่อนพรที่คิดดิวเจอ โอ้มีที่จอดจักรยานด้วยเช่นกันเนาะโอเคของใหม่น่าสนใจเยอะเลยตึกนี้เนาะตึกใหม่เลอมาร์ชเมื่อกี้ด้วยเก้าสิบหินเลยขอดูกันนะ ผมขอเช็คของใหม่ทั่วๆนะโอเคมีป้ายชี้ตำแหน่งด้วย อันนึงก็ได้ไหมให้แบบ มีความหลากหลายก็ว่าไปปกติเราเรียนจากบนลงล่างนะที่บอกของดีที่มันของแบบได้เนี่ยไออันวัดนี่คือใช้โอ้โหแต้มแต้มทีเดียวหกพันเก้าเนาะอันนี้ของแรมากเนาะแบบต้องใช้ไม้หินเยอะมากแล้วก็ pearl กับแร่ทองด้วย ทำมวลเก้าร้อยแต้มอะแต้มเยอะสุดแล้วโอ้โหแต้มโกงโกง ใครว่ากันนะนี่เนี่ยไออันเมื่อกี้เนาะไบเลนใช้หินห้าสิบได้แหละจัดมา ที่จอดจักรยานเนาะโอเค โคตรยาวอะยาวมาก แล้วก็ตรงอันนี้เป็นรถทั่วไปเนาะ เอส ยู วี ของยึดติดใกล้หมดแล้วด้วยแต่ว่าเอาแหละจัดมา ห้าร้อยหรอมันน้อยเนาะเพราะของ ผมไม่ใช่ตึกไงของไซส์เล็กก็เลยได้แต้มน้อย อืมมีอันนี้ที่ขายผักต้องการมะเขือเทศเยอะมากเลยเนาะโอเค ไม่ได้ไปไรก้อนนี้ใหม่เมื่อกี้นะที่เก็บได้ข้างหน้า Blue Shipping Pallet นี่มันถาดไว้สำหรับวางข้างล่างใต้พวกลังเนาะผมว่า ไม่อยากได้เท่าไหร่มีตู้สีต่างๆนานา รูปปั้นโอ้โหรูปปั้นบอล angel เนาะโอเค เป็นแค่รูปปั้นเฉยๆนะบอลใช้หินไม่ใช่บอลจริงเป็นบอลเทียมเป็นหิน ทุเรศมาก มีแล็ปท็อปอันนี้แล็ปท็อปมันไว้ในบ้านเป็นหลักผมนะข้างนอกบ้านก็แปลกๆยังไงไม่รู้ ที่เหลือมันของเล็กๆของนะเดี๋ยวก็เลยคิดว่าไว้ถ้าเกิดต้องอัพพวก stat elegant stat pop พวกนี้ค่อยมา craft แล้วกันถ้าดูนี้คุ้มเนาะแต่มันก็ใช้เยอะโหจะเก็บไว้เผื่อรอนี้ไหมเผื่อได้เพิ่มเพิ่มแล้วก็จะได้ craft ทีเดียวคนเก้าเลย น่าจะดีนะเพราะว่าหนึ่งใช้หินกับไม้เยอะเกินไปอะ อ่ะข้างๆกองขยะจอดรถลิมูซีนคันยาวเนอะโอเคเบอร์เรอเลยกับให้ host ขับมาหนึ่งที่เผื่อแถวนี้เบื่อๆนะโอเคมี Stardust เปิดสาขาใหม่แถวนี้ เปิดเลยเชิญเข้ามาได้เลยง่ายนะโอเคหรูหราเอาคราวบอกตอนนี้แหละสามหมื่นหกแล้วเนี่ยเพิ่มมาอีกห้าพันแต้ม ถ้าได้หกพันเก้าไอ้เมื่อกี้นี้ก็ได้สักสี่หมื่นสอง สี่หมื่นสามแล้วผมว่าน่าจะถึงพอดี ก็เดี๋ยวอัพของนั่นแหละหาเพิ่มเพิ่มแล้วก็ ไล่หาของอัพให้ถึง สี่พันสามร้อย เมื่อกี้นะโอเคก็น่าจะได้คิดว่านะโอเคแล้วก็รอบนี้มาลองตรงนี้ด้วยไอ้ commercial time slot นะโอเคมาโฆษณาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดเราซื้อโฆษณานะโอเค อือฮึตอนนี้ซื้อโฆษณาปั๊บจะเพิ่มอ๋อค่า population เนาะลูกค้าใหม่ๆก็มีมาด้วยเช่นกันลูกค้าเราไม่สนใจเท่าไหร่แต่ว่าเนี่ยอยากลองดูเผื่อจะมี cutscene คล้ายๆตอนของภาค Like a Dragon ทั่วไปที่แบบว่ามีตอนทำบริษัทว่าไปนะโอเค อือฮึ ก็ทางโฆษณาที่ดีได้นะออกอากาศได้มีทีวีกับออนไลน์นะลองทีวีก่อนนะโอเคไม่ได้ต่างจริงจะลองให้ดูออนไลน์อีกทีหนึ่งด้วยแล้วกันเอาล่ะเดี๋ยวไปหากาชาพิงนะขอให้เขา เอาความขึ้นทีวีด้วยเช่นกัน นี่ dondoko อาโกโกนี่ สุขด้วยกันดีกว่านะกระ dondoko ไงครับ เตรียมพร้อมสำหรับธรรมชาติและฝันนะแม้แต่ขยะด้านตาเช่นกันว่าแต่ fuck it that ถ้าพูดคำนี้นะแก สำหรับเด็กกับผู้ใหญ่นะแกใครก็มาได้หมดเลยนะโอ้คนขวาคุณคุณหน้าคนซ้ายกันด้วย เป็นทางเปิดสู่เกาะ dondoko ครับผม ถ้าเศร้าแล้วก็แค่ dondoko ไงแก อือหือท่องแต่งต้องเที่ยวสุดเจ๋งเกาะ dondoko Happy Resort โฆษณาจริงจัง อ๋ออย่างงี้เนาะ <laughs> อ่า land ที วี on Dondoko Island พอได้รายชื่อคนติดต่อนะที่สนใจมารัวๆด้วย add เข้ารายชื่อแขกครับอ๋อได้ได้งี้แหละอ๋อให้ดูว่าใครสนใจเราเลยเนาะทันที Mystery Miser วาคาโก F rank โคบายาชิ The Hippie F rank นี่คันใจอ๋อเมื่อกี้แบบที่อยู่ในทีวีเนี่ยเอซูโกก็มาอืจากพัดการเด่นที่เราเห็นเนาะแค่นี้เหรออ๋อได้อย่างนี้เลยอ๋อมีเนี่ยได้ population ทันทีอ๋อ เพิ่มทีเนาะ มืดแล้วนะครับกลับบ้านเลยมายังก่อนนะ ในก็ไหนๆแล้วผมจะลองดูเลยก็ได้ตังมีพอแหละตังค์นี้ไม่ค่อยได้ใช้แล้วมันไม่ต้องพัฒนาพื้นที่ไงเราต้องเก็บตังค์แล้วด้วยเช่นกัน เอามาผ่านเล่นได้พอสมควรเนาะโอเคเอาตอนนี้ไม่ได้เอาต้องพรุ่งนี้นะผมมา ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ก็ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลองโฆษณาอีกแบบหนึ่งดูเพื่อ หาลูกค้าใหม่ด้วยหนึ่งสองคือเรื่องของดูความต่างแหละแต่น่าจะให้ทายได้เหมือนกันแหละผมว่าเนาะ คิดว่านะโอเค อ่ะข้ามวันที่สองต่อแล้วเดี๋ยวดูว่า มีอะไรใหม่ไหมเช้านี้เนาะโอเคด้วย สวัสดีนะเขาตั้งใจใหม่ครับอ๋อเนี่ยที่โฆษณาออกอากาศไปทีวีวันนี้นะครับผมด้วย <laughs> ใจฉันกับมุกุได้เลยนะเรื่องพวกเนี้ย พวกเราจะเปลี่ยนตัวนำสื่อชื่อดังในกระแสก็ได้นะแกรู้เปล่าอาจจะไม่ก็ได้ พวกเราเป็นมาสคอตที่รักของเกาะ dondoko เนาะ นี่แบบที่พวกเราจะมี connection กันอยู่บ้างนะแกเข้าใจเนาะ ตกลงมีไม่มีกันแน่วะเนี่ย <laughs> อันนี้สุดคือบอกรู้เฉยเนาะโอเค อ่ะลุยงานต่อ อืมที่เหลือน่าจะไม่ค่อยมีแล้วทุกทั้งแหละเราทุกอย่างครบแล้วค่อยค่อยบวกเต็มที่อ่ะ online broadcast นะผมดูว่าต่างกับเดิมไหมเหมือนเดิมเป๊ะนะโอเคทุกอย่างเหมือนเดิมเลยหมดเลยแล้วแค่รอดูผลลัพธ์แต่เฉยๆเนาะ ว่าใครเพิ่มมาบ้างในชื่อแขกเนี่ยมี rank B จุนเลมอน กันนี่มาส่งก็มาด้วย rank B เนาะ ยูจิก็มาด้วย <laughs> อ่ะดารามาเนาะแกดารามา อ่ะเข้ามาที่ยี่สิบสี่แล้วก็ตอนนี้น่าจะตอนที่คำนวณไว้คิดว่าวันนี้น่าจะจัดการทุกอย่างได้เคลียร์แล้วก็ได้เห็นรีสอร์ทห้าดาว เดี๋ยวส่งแขกกลับไปก่อนนะผม ก็พอใจแขกก็คือนอกจากโอก้าคนเดียวที่แบบว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ผมเช็คดูแล้วมันแบบผมตั้งแคมป์ไฟน่าจะได้แต่ว่ามันเสียตังค์แสนนึงเพื่อคนเดียวมันไม่คุ้มไงก็เลยช่างมันเนาะโอเคที่เหลือก็ได้หมดแล้วก็ผมเปลี่ยนในบ้าน rank S เป็นสองอันสุดท้ายแล้วเรียบร้อยเตรียมไว้พร้อมตอนนี้ที่คือล้นล้นนะผมรอบนี้ได้เจ็ดแสนห้านะโอเคสำหรับเงิน dondoko ตามนี้นะครับผม อ่ะแบ่งเงินเงินดอลลาร์ก็ เจ็ดพันสามร้อย สี่พัน เศษเงินแล้วก็ตอนนี้นะโอเค แล้วก็ลูกค้าใหม่แนะนำมามี
遊びに来ました。
rank F โคบายาชิเดอะฮิปปี้
いい島って聞いてね。
อ๋อจะโฆษณาใช่ budget ตรงนี้คือให้ดู stat หน่อยว่าเป็นไงบ้าง rank F คงได้หมดแหละผมว่ามีปัญหาแล้ว
ええ島やないよ。
rank สี่หมื่นต้องมี Silver Shipper
この悦子
เรื่องมากอยู่นะเอสโกให้ตายเลย
楽しませて。遊びに来たよ。
พอยซันมิซูโอได้ห้าหมื่น
羽を伸ばしに来ました。
อิยูจินได้หมดเลยนะโอเคดีมากเจลลี่ฟิตได้หกหมื่นสามดีดีดี
羽を伸ばしに来ました。
เคนจิอือฮึได้หมดเหมือนกันด้วยหกหมื่นเจ็ดดีดีดี
遊びに来たよ。
จุนคนนี้ก็ขาด Golden Shipper แย่มาก
春日さんの島と聞いて。
มันทันก็มาด้วยนะโอเค rank D เหรอวะสามหมื่นห้า
ちょっと船酔いしてしまって。
ซาจานโอกิตะ ต้องหาแซลมอนเหรอผมตกปลาพวกนั้นอ่ะขี้เกียจตกอ่ะแต่ rank B เนาะไม่ rank A
遊びに来たよ。
ไม่เป็นไรถ้าดีไฟสามหมื่นเก้าน่าจะได้แหละเดี๋ยวเดี๋ยวที่คิดไว้คือสี่หมื่นสามแน่วันนี้ <laughs> จูลี่นะโอเคแปดหมื่นเก้า
ガリー・バス・ホームズデイ。
แล้วก็แกลลี่บัสเตอร์โฮมนะหกหมื่นเจ็ดที่เมื่อกี้โฆษณาได้มา rank B
いち、に、
ยูกิก็ได้หมดโอเคยูกิดีมาก rank
ゆきです。
อือฮึยูกิมาแล้วได้หมดเลยด้วยตอนนี้แปดหมื่น rank A ด้วยโอเคดีดีดีคุ้มคุ้ม
One, two, three, four シン。
มันได้กันโคยุกินะผมนี่ rank B หกหมื่นเก้าดีทั้งคู่แค่นี้เหรอ เหมือนยังขาดพวกไอ้บาร์เทนเดอร์ rank S หมดเลยไม่ไม่มานะโอเคแย่มากมาตัดลูกค้ากันเลยก็เริ่มจากยุกิโคยุกินะโอเคคู่กันด้วยกัน แล้วก็แก๊งลูกค้าเซตแรกที่เราเคยทำแล้วเนาะแก๊งนี้ก็ไอ้เก๋ไม่นับเพราะเก๋น่าจะเพิ่งมารอบนี้เขาเราไม่ไหวเซตมันแยกเกินรอบนี้ได้นะเนาะโอเคเรียบร้อยตามนี้สำหรับเซตแรก เซตที่ถัดไปอยู่อีกเกาะหนึ่งเนาะเกาะที่ยังมีจัดไปบ้างก็แกลลี่อันนี้ได้หมดเลยเนาะโอเคทุกไปลืมไปว่าควรเช็คคนที่เรื่องมากกว่านี้จุดที่ได้เหมือนกันแหละเพราะไซไฟเดี๋ยวจัดการได้คนที่เหลือต้องการ Gold Spinner Elegant Shipper พวกนี้ไม่รู้ฐานที่ไหนแน่ไว้ก่อนแล้วกันนะผมคาสุกิไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวสี่หมื่นได้เนาะสี่หมื่นได้แต่ Elegant มัน เดี๋ยวจะพยายามแล้วกันนะ น่าจะได้แหละ ตังค์มันคุ้ม คุ้มกับแก๊งบนเนาะโอเคแล้วกัน แก๊งบนตอนนี้มันเหลือแค่ว่า <laughs> หลักห้าหมื่นสี่หมื่นก็ไปแล้วด้วยเช่นกันอ๋อพวก S ที่ไม่มาเพราะอ๋อต้อง population S ขึ้นไปอ๋อตอนนี้ A <laughs> ชื่อเสียงไม่ดีพออะไรครับเนี่ยพวกนี้เรื่องมากเหลือเกิน รอบหน้าก็ได้วะถ้ารอบหน้ามีโอกาส <laughs> โอเคไม่ชัวร์อ่าแล้วก็เกณฑ์คนทุนสี่สามหมื่นมาใน rank C แล้วก็ rank E ก็ตามงบประมาณเนาะโอเค มารับลูกค้ากลุ่มใหญ่กว่าเดิม กลุ่ม rank เฉลี่ยที่ B เนาะโอเค A มีหลายคนด้วยเช่นกัน เงินเฉลี่ยมาหกเจ็ดหมื่นรวยๆสวัสดีจ้ะ กดคุ้นเคยมาบ้างหลายคนเนาะโอเคเข้ามาเกาะเป็นหลัก เดี๋ยวแวะไปเกาะตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะเก็บไข่มุกเนาะโอเคก็สุดท้ายแล้วนี่เหลืออันเดียวที่ผมน่าจะ ได้วันนี้แหละเว้นแต่ดวงไม่ดี ผมว่าจะดวงดีนะผมก็จะ save ไปก่อนแหละเพื่อไม่ดีจะได้กดโหลดแล้วก็วนเก็บใหม่กันนะผมปกติต้องเกิดตรงนี้นะโอเคก้อนพวกเนี้ย นี่เผื่อไว้นี่สองอันด้วย ปกติมันวัดดวงเป็นแบบได้หอยได้ปลาดาวบ้างพวกนี้ตอนนี้ได้ครบแล้วนะโอเค เรียบร้อย มาได้เวลาครับสิ่งนี้นะผม traditional Japanese building นะผมตึกอาคารโซนญี่ปุ่นกว่าไปผ้าสามสิบชิ้นตะปูห้าร้อยสิบชิ้นไม้สองร้อยหกสิบแล้วก็หินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบรวมแร่ทองและแร่ pearl ด้วยเช่นกันนะครับผม หกพันเก้าร้อยทีเดียวชิ้นเดียว ทำให้ stat ครบทุกเงื่อนไขที่นี้ต้องการหมดเลยนะผมพาก็พาเจาะก็เจาะปาดเหงื่อแป๊บเซตออกมาโอ้โห มันเดี๋ยวนะที่พอมันน่าจะว่าไปโอ้จะไว้ตรงไอ อาคารใหม่พอดีแต่ว่ามันน่าจะใหญ่ไป <laughs> มีพอดีด้วยได้ของใหม่ Fishmonger ต่อที่ตั้งอ่านทะเลว่าไปนะ เครื่องทำเอสเปรสโซ่กาแฟ Antique street lamp โคมไฟแบบสไตล์โบราณ คาเฟ่เอลก็มีละร้าน คาเฟ่ตู้ดำทีวี แอล ซี ดี คาเฟ่คลับป๊อปโปะรัก มากมายจอคอมพิวเตอร์ อืมเซตใหม่ทำพวกนี้ได้นะโอ้ คาเฟ่เอลอ่ะ ของพอก็จัดเลยนะโอเคเราฟาร์มของมันนี่คือได้แบบมหาศาลโอ้ อย่างใหญ่อะ อ่ะได้โอโต้ อาบอบนวดก็มีแล้ววะ รถหรูดำนะโอเคไปรษณีย์ได้เหรอได้ เอานวดก็ผมหนึ่งที่เอาไปเลยที่นี่จะได้ผ่อนคลายร่างกาย <laughs> มาแล้ว โอ้ my god มีอะไรนะที่เมื่อกี้ใหม่ๆแล้วครับได้ปะดูซิ รถดำเนี่ยได้ จัดไปหนึ่งคัน อืม Luxury Black Car ได้อันใหม่อากูชิมารุอ๋อเตียง canopy bed โอ้น่าสนใจน่าสนใจคงไฟแบบใหม่ด้วย อันนี้เนาะแต่ไม่พอนั่นโอเคไหมไม่พอไปเลยไว้ก่อนไม่รีบไม่รีบ อาหารทะเลต้องการ sea bream หาล่าปลาเนาะโอเคปลาเฉพาะถิ่นด้วย อืม ผมไฟนี่นอนใหม่ มา antique จัดไปทำเตรียมไว้สับที่ใหม่นะโอเค แล้วก็จอทีวีช่างมัน มีอะไรอีกบ้างตรงนี้ตู้พวกนี้ก็ช่างมันเนาะโอเคไปรษณีย์อันหนึ่งไหมอันหนึ่ง จดหมายเผื่อรับจดหมายกว่าไปเบลเลอร์เลย ตั้งใกล้ๆกันเลยดูใหญ่เนาะโอเคคงไปแบบสไตล์ double iron arm คงไปสองแขนโลหะซ้ายขวากว่าไป เก้าอี้อันนี้ก็อ่ะเก้าอี้สำหรับออฟฟิศนะผมหนึ่งที่ไว้หมุนเล่นได้พักนั่งพักได้กว่าไป กับโต๊ะฟาสต์ฟู้ดโอเคอันนี้ก็ได้เผื่อนั่งเผื่อได้ใช้กับแขกนิดนึงเนาะโอเค ประมาณนี้เนาะ แต่เวลาไปลองไว้ดูแลขวาบนก่อนนะซึ่ง <laughs> ตรง forest ที่ผมตั้งบ้านไว้ไม่รู้ว่าจะมีที่พอไหมบ้านก็ใหญ่มากแล้วด้วย มันมีที่ใส่ไหม <laughs> ไม่น่าใส่ได้ว่ะดูขนาดแล้วคิดว่าไม่น่าไหวมัน มันมันใหญ่กว่าที่ผมคิดเยอะเลยมันมันใหญ่มากจริง อ่าซูมออกแล้วโอเคซูมออกอันนี้ มันใหญ่มาก <laughs> ต้องหาที่ที่เหมาะสมใหม่เนาะโอเคไม่เป็นไร อันเอาตัวเมสแล้วนะได้เอานวดได้นะโอเคคิดว่าได้ อ่าถ้าเราถอนเสาอันเก่าไปก่อน เสาบนนี้ผมตั้งไว้เพื่อความสว่างเนาะโอเคแต่น่าจะ ที่ไม่พอ อ่ะอ่ะอบนวดอึ๊บได้แล้วจ้ะเนี่ย ตึกอาคาร อึ๊บอ่าอยู่หน้าหน้ารีสอร์ทแล้วโอเคตอนนี้คือจัดหรูจัดเลยนะโอเคบอกเลย เอาโคมไฟอีกสตาร์หนึ่งมาข้างๆอืมตรงนี้ก็ได้อ่ะ รถหนึ่งคันไว้สำหรับเพิ่มความหรูหราด้านหลัง จอดไว้หลังตึกเนอะโอเคประมาณนี้อืมได้อยู่ได้อยู่ อุ้ยเนี่ยโอเค ได้มีความเป็นครบแล้วนะสำหรับรีสอร์ทห้าดาว เหลือแค่จัดการวอชวัคเกอร์พวกนั้นนะไปเจอกับมาชาโยชิก่อนแล้วกันแต่ <laughs> อันนี้บังเอิญว่าผม วางวางตำแหน่งใหม่แล้วผมหยุดวาง มันก็เลย ขึ้นข้อความทันทีนะโอเคแต่ว่าจะวางพื้นที่ก่อนนะ แต่มันใหญ่ใหญ่มากเลยใหญ่ ใหญ่โคตรอ่ะประมาณนี้ก่อนพอมัน รกวุ่นวายและเยอะแยะมากมายมันถือว่าได้แล้วทักทายผู้คนที่ <laughs> มานั่งดู เอ ที เอ็ม มากมายอันนี้คนเยอะเพราะมีเนี่ยไงมีบ้านเนี่ยเยอะก็เลย คนอาศัยเลยโคตรเยอะ ไอ้ที่เดียวกันด้วย เนี่ยตรงนี้ก็ไออาคาร <laughs> ญี่ปุ่นอ๋อตรงนั้นนะไอที่นั่นอยู่ในตัวมัสคอตไอกระต่ายอยู่ ฮ่า ใหญ่แบบใหญ่เกิน เพราะแต่ถึงบนเก้าเนาะมันใหญ่ไซส์กินที่ชิบหายเลย อ่ะก็ไปเคลียร์เนื้อเรื่องทีนะของผมเนี่ยกับตรงนี้ อ่ะเวลากับเนื้อเรื่องเนาะโอเคปิดท้ายที ฉันคิดว่าพวกเราถึงทุก criteria ที่จะได้เรตติ้งห้าดาวนะ จำเลย เช็คก่อนเผื่อไว้กันนะ อืมแล้วแค่ improve maintain ก็คือต้องตืบแกงให้จบแหละ โอ้ว้าวยินดีด้วยนะ ขอบคุณมากเลยด้วยเช่นกันน่ะ ที่เหลือแค่จัดการวัดบัคเกอร์ท่านเองนะ ใช่เลย สุดท้ายเนาะ อ้าวทุกคนได้ยินข่าวเลย คาสุกะซังวัดบัคเกอร์ออกมาพอดีนะโอเคก็มาที่ชายหาด dondoko แล้วอ่ะ อืมดีดีดีรอเลย เออลงมือก่อนเนาะพวกเขาอ่ะเอาล่ะแต่การค่อยหมดเลยนะ ตอนนี้อันตรายอยู่ด้วยทุกคนก็หาชายหาดเข้าไว้ช่วงนี้กันนะโอเคเปล่า พอดีที่พวกเราแต่พึ่งคุณนะคาสุกะซังขอบคุณมากเลยขอโชคดีนะคะ รับนี่ไว้นะคะรับนี่ไว้ท่านตาใช้ไว้นะคะเป็นของฮิวปะ ทรีเซิร์ฟอ๋อเฮลสตูอ๋อหม้อไฟนรกเนาะโอเคสามที่เผื่อกินฮิวได้ขอบคุณนะชนะแน่ๆแหละ
任せとけ。
คุณทำได้คาสุกะซัง แต่การรับมือกับตัวสัตว์พวกนี้อันตรายนะรู้เปล่า เตรียมตัวให้พร้อมก่อนท้าทายพวกเขาแล้วกันนะโอเคไหม ได้ยินแล้วครับ ถึงถึงเวลาเนาะจบทุกอย่างตอนนี้เลยกันนะตอนนี้ฉันพร้อมแล้วมุ่งหน้าไปที่ชายหาดจัดการพวกสุดสัตว์ได้เลยนะโอเคสุดท้ายกับบอสบัคเกอร์ตัวนี้ทำหน้าที่ชายหาด dondoko ให้ชัวร์ว่าฝึกพร้อมก่อนวีของฟื้นฟูด้วย ไว้เผื่อผมว่าน่าจะไหวปะ ไม่แต่จะมีเบียบๆเนี่ย เอาว่าเดี๋ยวลองดูเลยก็ได้คือที่ผ่านมาไม่เคยใช้ฮิวจริงจังไงไม่รู้ว่ามันมีผลหรือเนี่ย โอ้ my god มาเป็นเรือเลยจ้าไป ผมไม่เคยใช้ฮิวจริงจังเพราะผมไม่เคย ลดหมดถึงขั้นต้องใช้ฮิวผมไม่รู้ว่าใช้กันได้ซ้ำแต่น่าจะได้แหละอย่างมากก็คงจะใช้ฮิวสักรอบหนึ่งอาจจะช่วยให้เราปลอดภัยได้เนี่ยที่ว่างั้นเนาะ Examine สุดท้ายกับบอสบัคเกอร์แล้วพร้อม showdown ไหมพร้อมกับพร้อมลุย พยายามจุกก็ได้ผมนะจุกเต็มที่ถ้าเกิดว่าจำเป็นต้องหลบไม่สู้เต็มที่ตลอดเวลา
ほう。
จะมาเยอะเว้ยเยอะจริงโอ้ไปจัดเลยแฮะ ไม่ใช่พวกนายจะมาและต้อนรับส่วนตัวงี้เลยนะที่ก่อนเล่นแข่งนี้ด้วยอ่ะ รู้สึกดีจังเลยนะแก คุณคนรับห้าดาวจริงนะรู้เปล่า ผมได้ชมแล้วกันนะ จะไม่มาต้อนรับหรอรู้เปล่า หมายว่าบอกว่าแกว่าเธอจะกบพวกเราไปซะ มีทางที่จะให้ที่นี่กลับเป็นที่ที่แย่เหมือนเดิมหรอรู้ไหม ถ้าเป็นเศษล่ะ ทางนั้นล่ะก็ ต้องปกป้องเกาะได้ทุกอย่างที่ฉันมีไงล่ะ ฮึม คิดว่าทำได้งั้นเหรอเนี่ยฟังนะคนนายน้อยจะตายไปที่ผ่านมาก็เป็นงั้นกันแหละ ฉันมีคมกลุ่มชั้นเยอะนะรู้เปล่าพร้อมที่จะบุกเต็มที่ด้วยเช่นกัน ถมขยะที่รีสอร์ทนายไง ถ้าฉันชนะแล้วก็ ถ้านายจะต้องก่อนเด็ดขาดนะเข้าใจไหม
おうよ。
ก็ได้แหละถ้าสถานการณ์ที่นายชนะแบบไม่ควรจะเป็นแล้วก็ก็จะถอนกลุ่มตัวเองไปซะอยากให้ทำอะไรก็ทำเลยนะ ห้ามคืนคำด้วยกันนะโอเคเปล่า อืมเป็นเบี้ยไม่แน่ผมมารู้สึกได้
おい。
เอาล่ะพวกนาย เปิดธุรกิจดีกว่าพวกเราโอเคไหมลงมือลงมือทำลายพวกโง่พวกที่ซ้ายก่อนเขาด้วยเช่นกันนะ พวกเราคือ Watch Buckler อ่ามาเชื่อว่ากลุ่มแรกคงเป็นน้องกันแหละ โอ้โหเยอะจริงหมดเลยปะ
手加減しねえぜ。
มีตัวบอสอยู่ข้างหน้าตรงกลางผมก็หมดเลยปะเนี่ยโอ้ my god โอ้ my god น่ากลัวนะครับเนี่ยน่ากลัวอยู่ลบลบลบกิ้งกิ้งกิ้งโอเคกิ้งได้อยู่กิ้งได้อยู่ไม่รู้วิธีฮิวอะแต่น่าจะ ผมมี heal auto ผมนะ ไม่ก็จะมี wave อื่นด้วยแต่ไม่น่ามี wave อื่นเพราะเราเจอบอสแล้วเนี่ยด้วยเช่นกัน โอเคพยายามหลบกันนะมันเยอะ เยอะจริง อึบอึบอึบตัวนี้ตายยังไม่ตายวะถึกถึกจัง ตัวเล็กก่อนนะตัวเล็กที่อยู่เดียวกันนะโอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ถึกวะ ถึกวะ ถึกจังครับโอเคกิ้ง มาเคลียร์ตัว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 ถึกจังวะเนี่ยโลกกิ้งโอเคมันหมุนโดน ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่าชีวิตนะโอเคไม่เป็นไรไว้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 แค่ต้องพยายามยื้อไว้ก็ไปมันเวลามันนับอยู่นะตอนนี้ตัวละครยัง <laughs> ชื่นชมอยู่เลยไอ้ ที่ในเกาะเราสู้เต็มที่อย่างเดียวนะโอเค อึ๊บนั่นแหละโอ้เดี๋ยวโอเคกิ้งได้แต่มันติดนี่นะประเด็นสำหรับเรามีร่มที่เราตั้งไว้ด้วย อุปสรรคเราตั้งไว้เพื่อนั่นนะเพื่อสวยงามนิดนึงแต่ไม่ได้ตั้งจริงจังไงก็เลยดีที่แบบว่าถ้าตั้งเยอะน่าจะ เดินไม่ได้ผมว่า อ่ะ ตรงนี้ไม่ได้แตะเลยนะโอเคดีดีดี อึ๊บมา ฟาดลบลบลบโอเคได้อยู่ได้อยู่ฮึบฟาดฟาดนั่นแหละเออกระเด็นไป พวกนี้ตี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 ลบไม่โดนตีใช่ไหมล่ะที่โดนครึ่งเดียวด้วยโดนครึ่งเดียวเองครับผมไวๆแล้วแค่สามตัวนะโอเค Commencing Battle นี่คืออะไร นั่นแหละเออตายคู่หัวหน้าตายแล้วด้วยหัวหน้าตายหมดแล้วเจ้าคนเดียว ปิดท้ายโอเคนั่นแหละเรียบร้อย easy ว่ะแค่เสียแล้วครึ่งนะ บอกยาก ชิวๆครับผม ได้ไงอ่ะ คนคนเดียวเก่งขนาดนี้เนี่ยวะเนี่ยฮะ ไม่เหมือนพวกนายนี่หว่า มีสิ่งปกป้องนี่นา คาสุกะซัง เธอโอเคไหมคาสุกะซังเจ็บไหนหรือเปล่า อ๋อฮะทุกคนสวัสดี สวัสดีครับผมปกป้องก่อนด้วยดาวด้วยเช่นกันนะของพวกเราไงสัญญาไว้เลยนะ คาสุกะซังขอบคุณมากเลยนะครับ ใครจะคิดว่าชนะได้ด้วยอย่างบ้าเลยนะแก คาสุกะซัง คนป่าวายแมนป่ายิ่งกว่าป่าครับผมด้วยซ้ำอ่ะ <laughs> เอาคนแล้วกันนะพวกนาย เอาล่ะที่ตรงกันไหมเนาะวอชบัคเกอร์ต้องยุบกลุ่มแล้วก็เป็นต้นไป หยุดทิ้งขยะผิดกฎหมายด้วยนะโอเคเปล่า ฮะแกคิดว่าฉันจะทำตามที่คำพูดตัวเองเหรอเนี่ยอะ ดีกว่านั้นนะเว้ย แล้วไงอ่ะฉันคือบอสบัคเกอร์นะเว้ยโจรสลัดนะไม่รู้เหรอ พวกเราเปรียบเสมือนหนูสกปรกไงต้องโกกเสมอนะ อ้าวเกิดอะไรขึ้นซายะอ้าว เล่นสกปรกกว่าเดิมที่คิดไว้อะรอบสองมาเนี่ย ฮะนี่เธอไม่แคร์เหรอจะเกิดขึ้นกับสาวคนนี้บ้างอ่ะ ซายะจัง ตัวกันเหรอวะเนี่ยไอ้ขี้ขาด อย่างที่บอกไปไงฉันโจรสลัดนะ ไอ้สมบัติปกตินะแกเข้าใจเปล่า แล้วจะไงต่อล่ะ ถ้าเกิดพวกแกก้าวผิดพลาดไปนิดเดียวแล้วก็ อาจจะโดนเฉือนคอก็ได้นะรู้เปล่าคนเนี้ย หยุดนะทำร้ายซายะนะ ยุยจัง พูดจริงนะเว้ย แต่ต้องเธอเด็ดขาดนะ อ๋อโห พลังมิตรภาพออกมาเป็นหมู่กันนะอาจจะมีแก๊งเพื่อนๆสู้ด้วยเช่นกันไปถ่ายพลังมิตรภาพบอกว่าเนี่ยน้ำตาจะไหลเลยนะแกรู้เปล่า ไม่ใช่จริงจังไม่ใช่จริงจังนะ ทำนั้นเด็ดขาดนะเข้าใจไหมเตือนพวกเธอเองแต่พวกเธอเองนี่แปลว่าเขาเก่งนะ ว่าไงนะ <laughs> มียื่นคอนี่คือ เฮ้แก หา ปุ๊บ อ๋อโอเค เก่งกว่าเราด้วยสภาพแล้ว เก่งก็ไม่บอก
そんな。
ตัวการผิดคนแล้วแกหรือเปล่า <laughs> ยิ้ม ครับแหมก็เตือนเขาแล้วเนาะ ฮะ ไม่รู้ก่อนเลยนะว่าเสียจากขนาดนั้นด้วยเหรอเนี่ย ใช่ ถ้าเสียจากเมื่อไหร่ก็ตามชีวิตจบสิ้นแล้วรู้เปล่า แต่ถ้าเธอโมโหในอนาคตแล้วกันนะโอเคไหมคาสุกาสั่งเราเนี่ยนะ ได้ครับเข้าใจแล้วครับ ให้ตายสิฉันกลัวรู้เปล่าหัวใจขึ้นด้วย แต่นี้ได้ต่อยพวกเขานะรู้เปล่า ครับเก่งครับ
うん。
ถ้าเป็นงี้แล้วก็ครบ requirement ทั้งหมดแล้วเนาะที่ได้รีสอร์ทห้าดาวแล้วติดต่อบอร์ด review เนาะ ให้ดูศพคนนี้ด้วยนะโอเคล่วงกล่าวที่ริมหาด เราตึกมาเรียบร้อยแล้วจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องวัดบัคเคอร์เรียบร้อย หายหมดแล้ว ความสะอาดเข้าขยะแย่งอ่ะตรงนี้ดูแมวแมวนั่นบ้าแมวเดี๋ยว ขาขึ้นลงรัวๆ มีโลมาดอลฟินกับ แพของเราที่นั่งเรือไปมาได้ ตามนี้เลยหรูๆฮึม เจิดจ้ามาก ทุกคำขอเติมเต็มไปหมดเลยครับผมด้วย นั่นก็หมายความว่าถูกต้องแล้วครับประกาศทางการนะครับผมว่าเกาะ dondoko เป็นทางการว่าห้าดาวแล้วรีสอร์ทห้าดาว เย้ congratulation เคลียร์เคลียร์เอาเคลียร์ ว้าว พอทำได้ Certify สาวอโลฮา
感謝します。
ดีด้วยนะครับทุกคน ขอบคุณอย่างยิ่งขอบคุณคุณนะคาสุกะซัง ที่เคลียร์วัดเวอร์เกอร์ได้ก็เพราะคุณเลยนะ รีสอร์ทเพื่อนบ้านตอนนี้ก็ขอบคุณคุณที่ช่วยเหลือมากครับผมด้วยเช่นกัน อือฮึเพื่อทุกคนแล้วตอบแทนหนึ่งคุ้มค่าเป็นรางวัลนะครับผมด้วยเช่นกันรับนี่ไปนะ ได้หนึ่งล้านโดโกบักโอเคมันก็ก็โอเคแหละเรารับมาเฮ้ขอบคุณนะ เอาไม่ไม่ใช่ปัญหาเลยครับเป็นคำอวยพรที่ดีนะสำหรับเกาะ dondoko ให้เติบโตไปต่อไปในอนาคตด้วยเช่นกันนะครับผมในหลายปีด้วยเช่นกันเอาล่ะไม่ปล่อยรอนานแล้วครับผมเจอกันใหม่นะครับ อืมแล้วก็คงปิดท้ายนะ คาสุกะซังคุณนายสำหรับทุกอย่างที่ทำมาที่พวกเรานะ เต้าคุณนายเลยพวกเราเลยตะกายกลับมายกให้รีสอร์ทพวกเรากลับจากจุดศูนย์ได้เลยด้วยเช่นกันน่ะ ฮะไม่ต้องสั่งการกับผมก็ได้นะครับอีกอย่างถ้าพวกคุณไม่ช่วยขาดใครไปที่สั่งสอนหรือว่าช่วยผมแล้วก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับผมด้วยเช่นกันนะนะ ฝึกงานร่วมกันนะครับผมพงกันแล้วภูมิใจด้วยกันนะครับโอเคไหม คาสุกาซัง ฮะดูนายสิทำตัวเจ๋งเฉยเลยด้วย เงียบไปเลยตะแก่เงียบไปเลยตะแก่ โอเค นายเงียบบ้างเถอะนายตายสิไงก็ตามเดี๋ยวผมต้องไปแล้วครับผม อาจฟันหนุ่มมันเกิดขึ้นก็จริงนะแต่ถามในไว้เผื่อไว้อะ วิธีที่เธอจะอยู่ที่นี่ต่อไปหรอคาสุกะซัง เชื่อเถอะว่าอยากอยู่ต่อนะครับ ที่สำคัญแล้วก็สบายใจสำหรับผมมากเลยด้วยเช่นกันอ่ะแต่ว่า ผมมีที่ต้องไปนะครับผมด้วยเช่นกันเลย เพื่อนเจ๋งของผมที่รอผมอยู่เช่นกันนะครับ และสิ่งที่ผมต้องจัดการด้วยเช่นกันน่ะ
うーん。
นั่นสินะก็แง่เนาะ คงอันตรายใช่ไหมคะเนี่ย สิ่งที่พวกคุณทำอ่ะ ก็มีการต่อสู้ที่ต้องเกิดขึ้นใช่ไหมคะ <laughs> ด้วยอ่า ก็ทำนองนั้นแหละ
あの。
ถ้างั้นแล้วได้โปรดตอนนี้ไปกับคุณนะคะ skill ใหม่ปะเอ๊ะอะไรอ่ะ อยากช่วยคุณสู้ไงเธอ <laughs> ใช่ไหมที่ผมคิดไว้แต่พัฒนาแล้วรับมาด้วยเช่นกันนะ เป็นอาวุธพลังสุดยอดเลยนะรู้เปล่า ถ้าถามฉันแล้วก็นะใช้ได้เสมอถ้าเกิดต้องการแล้วกันนะโอเคเปล่ามีปัญหาก็ใช้ได้เสมออืม จำไว้นะเมื่อที่ไหนเมื่อไหร่ก็ตาม พวกสู้ข้างในเสมอนะคาสุกะซัง พวกคุณขอบคุณมากเลยนะ เดี๋ยวนะประเดี๋ยวก่อนเขาบอกอาวุธเหรอเนี่ย นี่แกนแท้ง dondoko บีมเนาะแกที่ผมรอคอย เอาล่ะ ต้องไปต้องไปจริงนะครับผมแต่เตือนนะทุกคนโอเคไหม อ๋อเดี๋ยวก่อน ทำที่เคยทำได้ไหมครับเนี่ยส่งท้าย dondoko อาโกโกเนาะ เดี๋ยวที่รู้กันนะครับสุดท้ายอ่ะใช่แล้วไอเดียดีนะ ครั้งท้ายส่งท้ายไง อืมได้เลยทางนั้นแล้วก็เอาเนาะ ดูดีกว่า ให้คุณนำนะคาสุกะซัง อ่ะก็ได้แฮม เอาคุณสลับวันดีๆนะเกาะ dondoko Island อาจเจอเรื่องระหว่างทางลำบากบ้างก็จริงนะแต่ท้ายก็สุขแหละนะรู้เปล่าการบริหารรีสอร์ทเนี่ย เชิดหน้าต่อไปหรือว่าทุกคนทำได้นะ
ええ。
ค่ะ
ええ。
แน่นอน ได้อยู่แล้ว
うん。
โอเคครับ ปิง แน่นอนขอบคุณนะคาสุกะซัง เพื่ออนาคตที่สดใสเจอจ้าต่อไปทุกคนพร้อมนะทุกคน dondoko อาโกโก ได้สามแสนเงินทุนเนาะผมจากการบริหารเกาะ item offer อ๋อมีของเพิ่มด้วย
欲しいな。
อ่า dondoko ดินูโมเนาะโอเคเรียบร้อยเราประสบความสำเร็จในการบริหารเกาะเรียบร้อยนะผม
今日はどうしますか？
ของเพิ่มคืออะไรดูเผื่อไปก็ได้แต่คงเป็นของเกี่ยวกับว่าไอ้เนี่ยช่วยก่อสร้างดีกว่าเดิมมากขึ้นช่วยหาตังค์หาทรัพยากรดีกว่าเดิมมากขึ้นแหละเป็นหลักเนาะผมว่า นี่จะอยู่ในเมนู exclusive ใช่ไหม เนี่ยพวก ไอ้ พืชเฉพาะทางเนาะด้วยอ่ะมากมาย แหละ อ่ะเดี๋ยวเวลากับโลกความจริงนะครับผม เคลียร์ก่อนแล้วที่เหลือคงจะอาจจะเล่นส่วนตัวแล้วก็ ไม่น่ามีพิเศษหรอกกว่านี้เนาะเพราะว่าระบบน่าจะส่วนใหญ่ครบแล้ว รูปปั้นก็หรูหรามากมายน่าจะมีพวกของที่ยังไม่ได้ไม่เคยเห็นแหละที่อาจจะ ต้องแบบไปหาใน ฮาวายในที่อื่นเลยหรือว่าที่นี่ก็อาจจะต้องฟาร์มเวลสูงกว่านี้ก็ได้เช่นกันแต่ว่าคงไม่ได้ เก็บแล้วนะผมผมแค่นี้สำหรับ Dondoko Island นะครับผมไว้เจอกันใหม่กัน newzkung ได้ใน ฮอนโดลูรูนะผมกับเรื่องที่เหลือของ Like a Dragon Infinite Wealth ในอนาคตนะผมไปต่อที่ฝั่ง <laughs> game หลักแล้วนะโอเค bye bye หนึ่งร้อยนะโอเค All Enemy Extreme dondoko Beam นะโอเคลองกันนะอันนี้นะมา <laughs> พลัง beam นั่นไงตัวแล้วนุกด้วยมาตาโยชิยะ โอ้เพื่อนๆมาแล้ว <laughs> นัดตี้กันดีกว่านะโอเค